ถ้ากินข้าวต้มอยู่ไอ้แอม
คนเฒ่าแล้วคนกินข้าวต้ม
แต่บ่มีหยำไม่บ่บาปบ้าง
อีเลียเขาอีเลียเขาคอเลย
มันสวย
อย่าเบิ่งปากเด้อค่ะ ตอนนี้ถอด
สวัสดีค่ะ โอ้ยเมืองสภาพก่อนพี่น้องคะ ก่อนอยากนอน หายวะ หางวันพระฝาดให้ไหนบุ นะคะ วันนี้เรา ไปงานกันที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะคะ อยู่กับช่องแคทมี่ channel คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะแสงทองฟินแลนด์จงเจริญนะคะ เออตอนนี้แคทมี่ก็มากับนี่ลุยกับน้องเต้ยนะคะรถว่างหลายเพราะว่านิดหน่อยไปกับแพรวพราวของว่านี่ นะคะน้องโกกีน้องน้ำตาลไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเมื่อบานอยู่อุดรนะคะ ตอนนี้ก็มาซื้อ คาเฟ่อเมซอนนะคะแต่กาแฟน้ำผึ้งมะนาวเพิ่มเปรี้ยวคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง มันต้องจวดจ้าดกันสักหน่อยนะคะ มันถึงแบบ บโอโลโอโลนะคะง่วงนอนเออ สวัสดีค่ะ ก็ แล้วก็รอกาแฟ แล้วก็รอกาแฟกันนะคะ อยู่ในอเมซอนเนี่ยแหละพี่น้องตอนนี้เราฮอดพังโคนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลย กะไกลเติบอยู่พี่น้องจากบ้านแพรวพราวมากประมาณสี่ร้อยกิโลนะเออบ้านเขามาบ้านแพรวพราวอีกร้อยกิโลสั่งไปกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ ถ่าไป <laughs> เออ แม่คิง นี่นะคะเราจะขึ้นรถแล้ว จะเออยู่ในรถกันแล้วนะคะ เล็กหน่อยกินอย่างเดียวมันแผลทองมันกินบักองุ่น ก็อีหยังบัก
บักม่วงทั้งบักองุ่น
อืม กินเลยก็ขี่กินเลยก็ปวดขี่แม่คิงนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่คิงนั่งกับ
แบบเมิดแบบมออึดเมิด
เต้าแก้ม แบบหมออึดมืดกะยามันแล้วมัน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 ค่ำแล้วโอ้ยไม่ใช่มันคึมนะคะ
มันเพิ่ม
มันคึมมันคึมไปใจมิแต่คึมเนาะหัวหลอดบนละแมงมาแรงเข้าที่เดิม
เตรียมโต
อันนี้นี่ลุยนะคะนอนเห็ดอืดถือดูพี่น้องเออ อืม
ไปตกเด้อมาหาเงินหาทองเลย
โอ้ยมึงจะสิหามฝนหนาฝนบักเละอันนี้
บอกว่าปลอบใจของกันเลย
บ่ได้ค่ากินได้ไหมอย่างน้อยก็ได้ค่ากินขึ้นก็ยังดี
อืมหูจักไปแพ้วบอลสาวดันเล่น มึงจะยานอย่างพันบัตรเจ้าเหียมาแล้วมันเล่นคือเก่านั่นแหละ
โดนกันถอดเที่ยงคืนก็ยังเล่น
อืม
เนี่ย
ไปแม่
เดี๋ยวมันผอมเลยเด็ก
เอากระพร้อมแล้วเนาะ อุ้ยบักเต้าแก้มกินมั่ง แก้มกินสับปะรด
แต่ว่า
แก้มมึงได้อะไรมา
มันนัด
สับปะรดค่ะผลไม้ลดหุ่น
มันนัด
แสดงว่ามีแต่คนวิ่นรถบ่นี่คือกินบักสม
ค่ะ
ให้ทองแพ้ กินน้ำแน่
ครับเพื่อความครับไทยดีขึ้น
ผม อยากกินมันหวาน
โอ้มึงกินอยากกินหวานนะมึงสิบักนัด
อันนี้มันก็มีแต่แนวสมเลย
อืม ค่ะราชนิกูลก็นอนแบบนี้นะคะ จะมีหมอนประจำพระองค์
ถ้ามาหนึ่งอ่ะคนตกเลย
หมอนดอกร็อกคอ ไปกันต่อเลยค่ะ
ว่าจะให้บิ๊กมานะแต่ส้ม
พังโคน พังโคนบ่นี่ ข่อยก็มาปฏิสนธิอยู่นี่เด้เพราะว่าพ่อกับแม่ข่อยว่ามันจูพ่อกันอยู่นี่ <laughs> ก็เลยมาเอากันอยู่นี่กูเลยปฏิสนธิอยู่นี่
หรือหวาน เอาแหละ เออ หวานหวาน
พังโคนสกลนครนะคะพ่อแม่แค่มีบรรจุอยู่นี่เพิ่นเป็นคู่คู่ใหม่มาพอกันเอออืมสมัยสามสิบห้าปีก่อน ไปต่อกันเลยนะคะยาวๆไปเลยจ้า
ของเขามาแล้วหนึ่งคนตัวให้เรามาช่วย
โซเฟอร์เดินต้มน้อยร้อยล้านนะคะ
บางคน
เนี่ย แล้วคนตัวหา
โอ้เออ มันอยู่ปัก เพื่อว่าถือแค่
หวานบ่
หวาน
เคยแจ้งว่าครบรอบ
ถึงงานแล้วนะคะ
อ่าห้าสิบรอบของนาริตะไลฟ์มีให้ชมฟรีวันนี้ ไลฟ์สดชมฟรีนะคะพี่น้องคะ
เพื่อน ต้องไปเอาของ
ถึงงานแล้วนะคะแต่ลงรถยังไม่ได้
เป็นกลุ่มเปิดไลฟ์สดชมฟร
ก็ยังฝนสิตีกนี่แหละแต่ว่าก็
รอบนี้ดูฟรีค่ะ
ตกไปแล้วรอบนึง
มันเลยได้สมซ้ำ
นะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวอ่าตอนแสดงฝากกดไลค์กดแชร์
อ่ะ
ลงกันเปิดกันนะ
โอ้ยเปิดให้ลูกไม่อีเถา
โต้ทุกกัน
โอ้ย
นึกว่ากดเอารถไว้
ไปต้องไปต้อง
โอ้ย
เอาของลงมันเบิดเด้อจ้างกี่บาท
เอาคือจังแกงอยู่เหรอฮะ เงาอยู่ในรถจะไปยา
อยู่ในรถเขาดูมืดมาก
เออ เราดับแล้ว
ป้าปากันชี้จ้ะ
บอสบิ๊กมาถึงแล้วนะคะ
มันถือเลข
เออเจียงฮูค่ะกับพี่น้องเอ้ยอยู่ทางหลัง
โด
รถแพ้วผ้ามาเข้าฮูว่าจันเข้าฮูเข้าห้องยินดีบ่เป็นว่าโฮนนั่นดิ
นะคะเป็นชาไทยที่ร้าน
เขากรีดกระดาษนันวันไหวคนน่าจะเยอะอยู่เมื่อแรงถ้าฝนไม่ตกนะคะ
แม่เจ้าต้อง
ผักหน่อย
เออ ขอบคุณด้วยนะคะโชว์ลูกชิ้นหน่อยสิแค่มีกับอิมนี่ลุยกับอิมนะคะพี่น้อง
กินจากพี่ฝนครับ
ลูกชิ้น จากพี่ฝนจากพี่ฝนบ้านฮักลังสิมันนะคะขอบคุณด้วยนะคะที่เกียร์ข้าวเกียร์น้ำเรานะคะ
บ้านทางรังสิมัน
อันเมื่อกี้บ่ อันสดไปเมื่อกี้นี่บ่
ทุกข่อยพากันกินลูกชิ้นแบบนั่นพี่น้องบ้านฮักลังสิมันเพิ่นเอามาฝากนี่ แบบไม้ใหญ่มากแล้วก็อร่อยนะคะ ขอบคุณพี่ฝนด้วยจากบ้านฮักน้องเต้ยแล้วก็อัน
เซตพิซซ่า
พิซซ่านี่ นี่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 
บ้านหักไม่ลุยมิจะเอาหยามาให้เอาไปฝากง้อแนวนั่น
นี่พิซซ่าบ้านฮักน้องน้ำตาลนะคะ
มาหกหล่อเมื่อมาให้ลุยเกี่ยวหยาให้
อยู่กัน จ๊ะเอ๋วันนี้เราเป็นราชนิกูลนะคะ เราล่างหน้าแล้วเนาะ
ยังไม่ล้างเลยค่ะ
น้องเต้ยแม่คิง ข้างหลัง อุ้มกับอันบิวตี้แล้วก็ราชนิกูลนั่งหนาแบบนอนไปเลย
บิวตี้
เห็นเสือไปบออยู่นี่
นั่งผู้เดียวนี่ลุยกับไปรถอันแพ้วพ้าวรถนอน
แม่มีหนักเบาไหม
บ่มีหำ
น้ำตาลกับโบกีกับไปกับบิ๊กนะคะเขาเอารถมาหลายคัน
เอาไปหากันนั่นละกันกับมึงรถให้กันต่อ
บ่มีมีบ่
ยาก่อน
กำลังเดินทางกลับนะคะตำรวจแฟนข่อยบอกให้ลงหกทุ่มครึ่งนะคะเลทนะคะเลทไม่ได
ให้ไหนเบียกเด้อ้
ล้างหน้าแล้วหน้าสดนะคะ
ลูกเงา
โอ้โหหน้าเหี้ยมากเลยนะคะหน้าสด จอดกินข้าวกันอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
กินแล้วบ่เอาอันได้นั่นแล้วบ่ กะเพราโน้ตบุ๊ก
กินข้าวแล้วแล้วเรียบร้อย
เอาชิคแล้วลงไปเลยงง
จอดกันหลายๆคันเลยนะคะ มาพอกันรถบัสก็มาจอดพี่น้อง รถเพี้ยวพาก็มาจอด
ตามมาหมดแล้ว
รถเท่าขั้นใด
กลับมาแล้วบอกไปก่อนเขาได้
จะได้ไปเนี่ย
เมื่อไหร่บอก
อย่าขึ้นข้างในเลือกเอา
บอก ไปละพี่
เอาแต่เมื่อเดี๋ยวแล้วเขาตั้งไปเป็นมองว่าขึ้นแล้วว่าอยากมีน้ำมันอยู่บ่เนี่ย
มันเอามันคือสิขึ้นผู้พันวะ
โหทางอยู่บ่
สู้อ้อมผู้พันอยู่ติ
ว่าผู้ใดผู้ใด
ไปแล้วผู้พันไปผู้พันน้ำมันเบิดรถ
เออ
บ่บ่บ่มาหน่ะผมผมเจ้าผมเจ้าผมเจ้า
ใจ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 
นั่นเด็กผมเจ้ามาหน่ะคุณเจ้าไป
หักแม่แพ้วพาก็บอกขี่บีเอ็มปะกับผัวปะ
ไม่ชอบ
เอา
อันนี้คล้ายเป็นบ่
ไปขี่ไก่ยินเขามาจากคุณ
ต้องขี่รถคันใหญ่ๆค่ะ
เออ
ฉันบอกว่าถ้าเราไปซื้ออะไรฉันก็ซื้อคันใหญ่ๆซื้อคันหน่อยใช่ไหม
กับเบนอันนั้นแม่เบนเบนรถตู้รถบ้านนั่นแม่ โอ้ยระดับระดับป่ ผัวกับเมียนางคนละขั้นคือมันผิดกันนี่แหละพี่น้องเอ่ย
เอเล่ตรงอย่างเดียว
คนไหนอีวันครับบนนั้น
หอดมหาลัยสกลเดียว
เอามาให้แล้วเป่ารถบุ้งสิ
ราชภัฏราชภัฏ
เจ้าจะไปสกลหรือไม่
กกต่วยกันว่าทางสกล
น้องหันบอก
น้องหานธาตุพนม
หอดราชภัฏอุบลโอ้ยราชภัฏอันสกลเลี้ยวเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ตรงอย่างเดียว
เอาเอาตำตำตำ
วันเต้
นุชซี่ขับรถให้ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
บอกอย่างดีว่าตรงมาตรงมาเขาแบง
บ่แล้วตรงว่าแล้วพ่อเขาพ่อเขาพ่อตั้งจีจับผ้าเสร็จ
สาวหลง
กินจนอิ่มบนแหละบุญจนไปหอดแค่โดน
เจ้าเจ้าลงเลยเจ้า
เขาจึงกินอิ่มเอามูเธอออกมาโดนเราไปนี่
บักไก่หนึ่ง
ก็มาสุดท้ายมูเขาเรา มาพักสุดท้ายมู
จี พี เอส มันพาไปเขาอุดรบ่
เออเขาไปบักไก่หนึ่ง
แล้วอยู่ใส่ฉันนี่
น้องหาน
<laughs>
ก็นี่มาดูก็นี่ไก่หนึ่ง
หนาพยาบาลไม่ได้ลากอยู่สู้
เอาแม่มาก่อนเลย
เป็นไหนนิ่มวะบีเอ็ม
จ้านี่ไปขี่มิแต่ซีนมิแต่ซีเล่นมาเลยอย่าพูดว่าหมด
อยากได้
ข้าเดียว
อยากได้
แต่ว่าอันนี้อร่อยนะ อันนี้อร่อยจริงนะแม่เนาะ อันนี้อร่อยจริง
ชีวิตบ้านๆของสาวบ้านๆอู้ นั่งกินแบบนี้ติดดินจริง ๆ เลย เพราะว่านั่งกินอยู่พื้น
อันนี้ส่งผลคุณน้องเอนะคะ ขอบคุณน้องเอด้วยน้องเอเอาส้มตำแล้วก็ปิ้งไก่ของบอสเอามาให้
เอาคือมีส้มตำกิน กินอีกซะบ่
มาแม่เลิศแม่มันเลิศนะ
มันเลิศบ่แม่คิง มันเลิศบ่แม่
ก็เลิศจริง อันนี้เลิศจริง
อุ้ยโคจ้าอยากกินจังเศร้าเหรอตั้งแต่มาเวียนพุ่น
เลิศอันนี้เลิศ
หน่วยเป็นบ่แม่ หมูก็สิบ่เหม็นบ่วะเออแล้วคนนอนผู้เดียวดอกบ่
แต่ว่าจะมูซะก่อนเลิศ
มีแนว จิ้มอีกบ่
เลิศฉันชอบ
นี่เด็ก
แต่บ่หุ่ง มันนัวอยู่มันบ่
อืมใช่อยู่
โอ้ย
อร่อยจริงนะ
อีนี่กินเกาหลี
เข้ามาเกาหลี
แกไม่เคยเบิร์ดเลย
เกิดกับกิมจี
กัมซามินะ
เป็นสาวเกาหลี
โอ้ยแม่ยันไปกินมันแต่แซ่บคักสู้
แต่ว่าจำได้มันคือกับแซ่บไปเนาะ
โอ้
มันอร่อยจริงแม่ไม่แต่ว่าที่มือกับมือ เลิศ
มันบ่มีซ้อนให้กูติจู เดี๋ยวบ่ซ้อน
มึงจำไปเบิร์ด
นั่นซ้อมบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำก่อน
น้ำผสมนะ
ถ้าพี่ขอตัวเยอะอย่าง
คนเผาเลยคนกินข้าวต้ม
แต่ผมนี่ยำไม่บ่บาปแม่
อีเลียเขาอีเลียเขาคอเลย
อย่าเบิ่งปากด้วยค่ะตอนนี้ถอด
กินยังอ้วน
อะไรกินกาแฟคนบ่ได้กินอย่างนี้เขาไปกินข้าว
มันสิอ้วนบ่เอ้ยมันสิอยากนอน
มันจะเป็นกฎระเบียบซื่อๆก็ก็พูดถึงว่าน่ะ
เป็นกฎระเบียบ
อืม ก็ป้องกันดีกว่าแก้ไงใช่ไหมล่ะ
เออ
คนก็บ่ได้อยากนอนเนาะครับรถบอลมันนี่อยู่ดี มันได้ออกเทมันก็ดึงปึ๊บเลย
บ่แม่นขับขับรถบ่นี่บ่อยากนอนดอกมันง่วงนอนอยู่ติมันขับสำบายบ่
แซ่บ กาแฟนี่แซ่บ
แต่มันมันจะสำบายเด้อเธอมันอยากนอนเด้อเธออย่าเอาตัวยามขับ
อย่าว่าอย่างนอน ออกเหยียบเล่นมันก็ยืดดึงขึ้นแล้วรถบอลอ่ะ
เออ
ดีแล้วมึงนี่เพราะว่าเวลามันอยากตื่นตัวหรืออหย่างนี้สินะ เออ จริง
ยกไปสมัยก่อนพี่น้อง
นะคะ ก็
ยี่พ่อกับพ่อจะมาทางเก่า
ทุกกำลังใจ
จังหวะ
เอาต่อมาจะมาทางไหนจ้ะ
มาทางสกลนครนี่แหละ
กระทางเก่า
อ๋อ ก็คงจะถึงเช้านะคะ แต่พรุ่งนี้ก็ไม่ได้นอนก็จะไปวัดต่อเนาะ
ลงคลิป
เออ
นอน
พักอยู่มือเดียวมืออื่นข่อยก็บ่ได้ พักดอกข่อยไปวัดต่อมืออื่นนะคะ ไปมุกดาหารพรุ่งนี้ นะคะ ยังไงก็สำหรับมื้อนี้ให้พี่น้องนอนหลับฝันดีนะคะ เขามาเบิ่งวิวเดียวก็ดีใจแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะคะรักน้อยแต่ขอให้นานๆนะคะ โชคดีทุกคนราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายจ้า